คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำพิเศษอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงรายปีสำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ สำหรับดวงแบบรายเดือน สิบสอง ราศีที่อาจารย์ทำทุกๆเดือนเนี่ยยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง แต่คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์ทำทุกๆปีค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หากยังไหวก็จะทำให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ ถ้าไหวก็จะทำทั้ง สิบสอง ราศีอ่ะคลิปนี้ สิบสอง ราศีแล้วเนาะก็อาจจะมี สิบสอง นักกษัตริย์ด้วย แล้วก็ดวงคนทั้ง เจ็ด วันด้วย เอาเป็นว่าถ้าอาจารย์มีเวลาก็จะทำให้ครบทุกเซตเลยนะคะ แต่นี่เป็นเซต สิบสอง ราศีที่อาจารย์จะทำนายโดยภาพรวม คือดวงโดยภาพรวมฉะนั้นมันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าสุดท้ายดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องดูแล้วใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงนะคะอ่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone อาจารย์จะมีทั้งอ่ะที่ไม่เห็นหน้าอาจารย์แล้วก็เห็นหน้าอาจารย์ ถ้าเห็นหน้าก็จะเป็น เค เอฟ เอส Extra เป็น Pick a Card Pick a Deck อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจารย์จะแปะทั้ง playlist อ่ะต่างๆ เอาไว้ด้านล่างเอาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ มีหัวข้อต่างๆ แล้วคุณอาจจะเลือกจากกองหินหรือกองไพ่ต่างๆ นั่นเองนะคะอ่ะแต่ตอนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายปี สองห้าหกห้า กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงของท่านโดยใช้ไพ่พิฆเนศทั้งหมด สองสำรับเป็นการอวยพรอวยชัยให้กับทุกท่านเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Achievement Concentration อ่าพลังงานสวยตั้งแต่ต้นเลย Nine of Wands Five of Swords Temperance Judgment The Lovers Ace of Cups The Tower The Fool The Hierophant Seven of Pentacles, Nine of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Two of Swords พลังงานโดยภาพรวม คืออาจารย์จะบอกว่ามันเป็นปีของความสำเร็จนะ มันเป็นปีของการที่เราอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือเราจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะก็ได้ แต่อาจารย์จะบอกเสมอนะ ยิ่งให้เรายิ่งได้ แต่ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อน การให้ มันเป็นได้หลากหลายรูปแบบ เหมือนการทำบุญ การช่วยเหลือคนอื่น การทำให้คนอื่นแบบประสบความสำเร็จ วิชาความรู้ หรือว่าใครที่ได้ดีเราก็ร่วมยินดีกับเขา ไม่อิจฉาริษยาเขา การคิดดีโดยที่ตัวเราเองไม่เดือดร้อนนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีพลังงานดีๆหมุนเวียนให้กับตัวคุณเยอะมาก คืออาจารย์บอกเสมอนะ การที่เรามีพลังงานด้านที่ดีมากๆอะค่ะ หรือเราคิดดีอะ อ่า แต่ไม่ได้มองโลกสวยนะ มองมองบนความเป็นจริง การคิดบวกคือมองบนความเป็นจริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรที่มันเลวร้ายดีไม่ดีอะไรต่างๆ แต่เรามองบนความเป็นจริงให้ได้อะค่ะ ว่าไม่มีอะไรถูกใจเราทุกอย่าง อาจารย์เชื่อนะว่าถ้าเรามีพลังงานที่ดี สิ่งต่างๆดีก็จะดึงดูดเหมือน law of attraction มันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวเรา แต่ถ้าเรามีพลังงานที่ดีส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยยิ่งดีทวีคูณ ไม่ใช่ว่าเราจะรับอย่างเดียว เราต้องเป็นผู้ให้ด้วย ส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ ถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ เป็นการทำดีในรูปแบบต่างๆได้เลยนะคะ ดีมากๆ เพราะว่าคือปีนี้มันเป็นปีของคำว่ามีอะไรคุ้มครองคุณดีมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะ ถ้าเรากระทำความดี หรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่คิดดีทำดี ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ อาจารย์เชื่อว่าความดีนั่นแหละ จะเป็นเกราะป้องกัน ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบเป็นเทวดาประจำตัวของทุกๆคนนะคะ ยิ่งยิ่งรับความดีที่เราทำ ทำให้มันเหมือนเปิดทาง เหมือนมันเป็นคำว่าดวงเปิด หรือฟ้ามันเปิด หรือปาฏิหาริย์มันมันบังเกิดกับเรา หรือเราอาจจะเจอสิ่งดีๆที่มันเข้ามาหาเราโดยปาฏิหาริย์ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ พลังงานเลยเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วมันเป็นพลังงานของคำว่า มีความเมตตา มีคนเมตตาเรา มีคนเอ็นดูเรา ราบรื่นนะคะสิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังจะมาลายสิ้นไป สิ่งดีๆมันจะเข้ามาแทนที่ แล้วก็คุณจะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น หรือคุณจะโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อ่าแล้วเป็นพลังงานของคำว่าเติบใหญ่ทำอะไรใหม่ๆ เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ มีพลังงานของคำว่า มันมันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงานเป็นได้ หรือว่าตำแหน่งหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าเออตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเรียนจบแล้วเป็นได้หมดเลย เป็นได้เหมือนกัน เพราะว่าพลังงานมันเหมือนกับว่า มีการจบจากโปรเจกต์เดิมทำโปรเจกต์ใหม่จบจากสิ่งเดิมทำสิ่งใหม่ จบจากคนที่มันไม่ดีเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆนะคะ เหมือนมันเป็นคำว่าดวงพลิกฟื้นได้ด้วยนะคะ พลังงานขึ้นดีมากๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกเป็นไงบ้างในปี หกสิบห้า ของคุณนี้นะคะ Four of Swords Four of Wands Page of Pentacles Eight of Cups The Devil พลังงานมันขึ้นคำว่ามันเป็นการจบจากสิ่งเดิมๆที่มันไม่ใช่จริงๆด้วยเหมือนคุณกำลังอัปเดตเวอร์ชั่นของตัวคุณเองอยู่อะเหมือนอัปเดตมือถือเลยประมาณนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่มันใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณคือมันเหมือนเป็นการจากลาจากสิ่งเก่าๆบางท่านอาจจะแปลว่าเอ่อตอนนี้งานที่เราทำเราทำจนรู้สึกว่าเรารู้ทุกอย่างเกินไปแล้วตอนนี้อยากเปลี่ยนใหม่แล้วแต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีเหตุต้องออกจากงานอ่ะทำไปทำธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยหรือว่าเอ่อตอนนี้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่เราไม่มีความสุขเราอยากออกมันเป็นได้เหมือนกันหรือว่าเฮ้ยเราทำตำแหน่งนี้มานานแล้วอยากไปเติบโตหรือบางท่านอาจจะได้รับมอบตำแหน่งอะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะแต่มันอาจจะมีหน้าที่หรือสิ่งที่เราจะต้องพยายามและรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นเขาเพิ่มมากกว่าเดิมคือ เอ่อมองมองเป็นว่ามันเป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่เราต้องได้รับประสบการณ์ละกันอย่ามองเป็นสิ่งเลวร้ายทุกคนมันต้องพัฒนาขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะคะหรือรักษามาตรฐานเดิมของคุณอยู่แล้วแล้วพลังงานขึ้นคำว่าสำเร็จ หรือมีเรื่องน่ายินดีนะคะเกิดขึ้นกับเราได้ด้วยเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าสิ่งดีๆมันกำลังที่จะแบบ enter เข้ามาแล้วฉะนั้นเราทำให้ตัวเองแจ่มใสเข้าไว้ แต่สิ่งที่อาจารย์ขอเลยคือ เอ่ออย่าคือถ้าสมมติว่าคุณทำธุรกิจอะไรกับใครอย่าหักหลังใครเขาแต่อาจจะเป็นได้ว่าเราต้องระวังคนอย่าไว้ใจทุกคนเพราะว่ายังมีดวงคำว่ามีการหักหลังหรือว่ามีเรื่องที่เราเองต้องไม่ไว้ใจทุกคนอย่าหูเบานะคะไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะบางคนบอกอาจารย์คะมันจะต้องเกิดขึ้นกับหนูนี่ทำนายโดยภาพรวมอาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแนวทางแล้วก็เราต้องอยู่เหนือดวงเท่านั้นเองอย่าไปตามดวงมันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรนะคะฉะนั้นพลังงานมันขึ้นคำว่า อย่าไว้ใจคนทุกคนจะร่วมธุรกิจร่วมหุ้นกับใครให้มีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าเป็นแค่สัญญาใจ อ่าบางท่านเนี่ยคุณจะ ย้ายทำงานที่ใหม่ดูดีๆว่าเออผลตอบแทนหลายๆอย่างมันโอเคไหมแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าถ้าเราทำไม่ดีกับใครมันจะเด้งเข้าหาตัวเราเองไว้ประหนึ่งว่าทำชั่วไม่ขึ้นอย่าอย่าทุจริตแค่นั้นเลยที่อาจารย์จะบอกมันจะเหมือนเด้งเข้าหาตัวเราไว้แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่มันไม่ดีแต่ถ้าใครทำไม่ดีกับเราอาจารย์พูดเลยนะว่าศัตรูจะแพ้พ่ายใครจะทำคุณไม่ได้ คุณจะมีคนปกป้องด้วยซ้ำไปคุณมีคนเมตตามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีเหมือนเหมือนแบบประหนึ่งว่าความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรามากๆแล้วพลังงานบางท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของแฟชั่นต่างๆเอ่อพวกกลิ่นหอมต่างๆอย่างเช่นเอ่อน้ำหอมดอกไม้อะไรเงี้ยหรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นเป็นอาชีพที่เหมือนแบบเป็นตัวกลางเป็นนายหน้าก็ได้อะประมาณนี้นะคะอ่าหรือว่ารับสินค้ามาจากต่างประเทศมาขายลงออนไลน์เงี้ยคือเหมือนเรารับต่อมาอีกทีนึงเนี่ยก็ดีนะคะบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคของที่เป็นอาจจะของสวยงามคือรวมถึงของกินรสชาติอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นงานอย่างเช่นงานโรงแรมนะคะงานที่อาจจะต้องทำงานเป็นกะงานโรงแรมเนี้ยอาจจะค่อนข้างเด่นด้วยเช่นเดียวกันมันเหมือนมันมีการฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นหรือดีมากกว่าเดิมจะค่อยๆดีขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคง นะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์บอกเลยว่าเอ่อให้คุมสติเอาไว้ เพราะว่าบางทีบางครั้งเราเองอาจจะสติหลุดในบางครั้ง หรือว่าอารมณ์มันจะสวิงนิดนึงในบางรอบนะคะ ในบางจังหวะบางวันนะคะ ถ้าเราคุมสติได้ เราจะอยู่เหนืออารมณ์ทุกอย่าง แล้วทุกอย่างอาจารย์เชื่อนะว่าอะไรก็ทำคุณไม่ได้ ถ้ามีแบบปัญหาอุปสรรค ฉันแก้ไขได้เพราะฉันมีสติ I have สตินะคะนะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บางท่านเนี่ยมันมีการเหมือนบางคนอาจจะย้ายไปกับไปทำงานสายงานเดิมก็ได้นะเป็นได้หมดเลย หรือว่าเอางานเก่ารื้อกลับมาทำหรือทำงานที่ใหม่ไปเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าการเดินออกไปทำอะไรใหม่ๆ แต่บางคนอาจจะทำใหม่ในรูปในในแบบเอาอันเดิมมา rearrange ใหม่อะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันนะเอ่อแล้วก็สิ่งที่อาจารย์เห็นอีกหนึ่งอย่างคือ ถ้าบางคนทำงานอยู่ที่เดิม ช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าเรามีความอึดอัดใจ เนี่ยมันเหมือนกับว่าเหมือนคล้ายๆคุณอยากออกจากกรอบแล้วอะอยากออกจาก ที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วอะมันเป็นพลังงานแบบนั้นที่มันแบบมันจะทะลุออกมาจากอกเรา มันจะเป็นอารมณ์นี้ได้ด้วย ฉะนั้นมันบอกว่าบางทีบางครั้งมันห้ามไม่ได้ เราอาจจะต้องหาอะไรทำเพิ่มเติมก็ได้ บางคนแบบทำงานที่เดิมฉันยังออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่านู่นนี่นั่น อ่ะว่ากันไป ทำงานเพิ่ม หาอาชีพเพิ่ม หางานอดิเรกทำเพื่อที่เราจะได้ไม่เบื่อละกันนะคะ แต่โดยภาพรวมมันดีค่ะ อย่ามองเป็นเรื่องไม่ดี อาจารย์มองว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ มันมีโอกาสที่จะเข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างนะ The Death The Magician อืม The Star ว้าว สวย อืม การเรียนเด่นมาก เด่นสุดเลยนะเนี่ย แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าบางคนทำอ่าเหมือนแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็คือดีนะคะ มันเหนื่อยหน่อย เหนื่อยมากๆด้วย ต้องบอกแบบนี้ แต่มันเหมือนกับว่ารอดทั้งทั้งสองทาง <laughs> ไปรอดทั้งสองทาง เพราะพลังงานขึ้นคำว่าเหมือนทำอะไรสองอย่างแล้วมันดีนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า ตอนนี้เรียนค่ะ แต่หนูเรียนภาษาเพิ่มอะไรเงี้ย ได้หมด เรียนสายวิชาชีพเรียนอะไรเพิ่ม คือเรียนไปเลย มันเป็นปีของการเรียนรู้ ปีของการที่ประสบความสำเร็จ แล้วบางท่านอาจจะแปลว่าเออทำให้ตัวเราเองภูมิใจ หรือคนที่ส่งเราเรียน หรือเราอาจจะส่งตัวเองเรียน หรือใครก็ตาม แต่อาจจะเพราะให้พ่อแม่คนที่ส่งเราภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานบางท่านอาจจะเรียนต่อต่างประเทศ หรือทำงานต่อต่างประเทศก็ดีนะ ไปได้ ถ้าประเทศเปิดหลายๆอย่างสถานการณ์โควิดดีขึ้นคุณก็ดูกันเอาเอง เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตหรือว่ามีการแบบแบบเดินทางไปเรียน เดินทางไปอยู่ในประเทศก็ได้คนละจังหวัดอ่าหรือว่าไปต่างประเทศก็ได้ คือดีมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นการเรียนรู้ แปลว่าต้องอ่านหนังสือเยอะ ต้องศึกษาหาความรู้เยอะ หรือเป็นหนอนหนังสือนิดนึง จะยิ่งทำให้คุณสอบผ่านสอบได้หรือได้คะแนนดีมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะได้คะแนนท็อปไปเลยก็ได้ แต่เอาเป็นว่ามันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องการเรียนของคุณมากๆ ขออย่าขี้เกียจพลังงานขี้เกียจสลัดมันออกไป มันอยู่ที่ตัวเราแล้วนะ ดวงมันเปิดมาดีมาก ฉะนั้นเราเองเหมือนประหนึ่งว่าฟ้ามันเปิดแล้ว แต่ถ้าเราไม่พยายามก็เท่านั้น มันต้องประกอบกันสองอย่างเอาความเป็นจริงด้วยนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณหมั่นกระทำ หมั่นกระทำสิ่งดีๆนะคะ โดยการที่เราเองอยู่ในวินัยในการอ่านหนังสือด้วย แล้วก็ อย่าทำให้ตัวเองเครียดจนเกินไปอะไรที่รู้สึกว่ามันตึงเกินไปเครียดเกินไปหย่อนลงมาบ้างนะคะชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลงแล้วก็อะไรที่มันทำไม่ได้ไม่เป็นไรลองใหม่มันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิตถ้าไม่ไม่ไม่สำเร็จไม่เป็นไรทำใหม่ลองใหม่คนเราเนี่ยก่อนที่จะเก่งได้อะบางคนอาจจะต้องลองหลายรอบไม่เป็นไรอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะพลังงานขึ้นคำว่า ถ้าคุณ ให้ความเคารพตัวเราเอง ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกานะคะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราพยายามได้แค่ไหนได้ได้แค่นั้นดีไม่ดีไม่เป็นไรแต่เราพยายามสุดแล้วฉะนั้นไม่ต้องเสียใจนะคะสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้พลังงานมันขึ้นดีอ่ะอาจารย์ไม่ค่อยเป็นห่วงคุณเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆเผลอๆมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องการการเล่าเรียนหรือบางท่านอาจจะเรียนเพื่อไปทำงานอาจจะสอบผ่านสอบเข้าอะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันแต่ขยันเข้าไว้อะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ไม่เป็นไรคนเรามีความเก่งและพรสวรรค์ที่แตกต่างกันนะคะเรามาดูต่อสำหรับ ความรักคนโสดคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอรักต่างวัยได้ด้วย มีโอกาสสูงมากๆหูรักต่างวัยเลยแหละนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนแดนไกลได้คนที่มีตำหนิได้เป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คนไทยที่อยู่คนละจังหวัดก็ได้หรือเป็นคนไทยต่างแดนหรืออาจจะเป็นคนที่มีตำหนิในเชิงที่ว่าอาจจะเคยผ่านการแต่งงานเพิ่งผ่านเรื่องความรักเสียใจครั้งยิ่งใหญ่มาก็ได้ หรือเป็นคนที่แบบไม่ได้เปิดใจให้กับใครนานและมีโอกาสที่จะเข้ามาหรืออาจจะเป็นตัวเราที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครสามารถเป็น vice versa ได้นะคะคือสลับกันได้แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีคนเข้ามาแน่นอนในในปีหกห้าของคุณเนี้ย นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีเป็นคนที่เหมือน เอ่อเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นแฟนได้ในเวลาเดียวกันเป็นน้องเป็นอะไรเงี้ยคือเหมือน อยู่กันเหมือนเป็นคู่ชีวิตได้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเราไม่ได้เปิดใจให้กับใครเข้ามามันก็อาจจะยังไม่เจอไม่เป็นไรคือถ้าเราพร้อมที่จะเมื่อไหร่ที่จะเปิดใจ มันก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่เราต้องอาจจะต้องมีสังคมนิดนึงเท่านั้นเองแล้วก็ ถามว่ามีพ่อสื่อแม่ชักได้ไหมก็คืออาจจะมีคนแบบตรงกลางแนะนำให้รู้จักเป็นได้หรือบางคนอาจจะแบบทำงานแล้วเจอกันมีสื่อตรงกลางมันเป็นได้เหมือนกันโลกออนไลน์ได้แต่ขอให้คุณดูคนดีๆนะคะคืออาจารย์พูดตรงๆว่ากองนี้มันเหมือนเป็นเอ่อขออภัยค่ะเป็นราศีนี้อาจารย์ติดคำว่ากองเนาะราศีนี้เนี่ยมันจะเป็นราศีที่เหมือน จะต้อง รู้จักกันมาเหมือนแบบมีมี connection ที่ไว้ใจได้อะค่ะไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้เข้ามาน่าจะไม่ใช่แบบนั้นมันมันมันต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเราต้องดูใจกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วหรือว่า เอ่อมี connection หรือเคยเจอตัวกันเคยร่วมงานเคยเรียนด้วยกันเอ่อเคยเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นได้เหมือนกันนะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณดูคนดีๆแล้วกันเพราะพลังงานขึ้นความสมหวังสูงเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ แต่มันอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้นะ <laughs> คือจะบอกว่าราศีกุมนะมันเหมือนกับว่าคุณต้องทำอะไรสองอย่างหนึ่งอย่างสองหนึ่งอย่างไม่ได้มันต้องอะไรแบบเยอะๆเยอะสิ่งนะคะ multitasking อะไรแบบแม้กระทั่งแบบความรักอาจจะมีเข้ามาให้เราเลือกก็เป็นได้หรือเราต้องไปเลือกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะอ่าหรือว่าจะถามว่าเราเป็นตัวเลือกได้ไหมมันก็ไม่เชิงถ้าถ้าเราเป็นตัวเลือกของใครเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า เธอเราต้อง รักเราเคารพตัวเราเองอะแล้วเราจะรู้ว่าถ้าเรารักรู้จักการเคารพแล้วรักตัวเองเป็นอะ เราจะไม่เป็นตัวเลือกใครอืมเราอาจจะเป็นคำว่าต้องไปเลือกเขาด้วยซ้ำไปนะคะแต่เอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้อาจารย์เชื่อว่าแต่ละคนรู้แหละว่าต้องทำอะไรนะคะขอให้คุณมีสติพอนะคะในเรื่องความรักเรื่องต่างๆด้วยสำหรับคนที่เป็นคนที่กำลังแบบแอบคุยแอบชอบอะไรกันอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงคือคนที่มันไม่ดีจะออกไปคนที่มันใช่จะเข้ามาอืม มันเหมือนมีการแข่งแย่งเหมือนกันนะ <laughs> มีการต่อสู้แข่งแย่งเหมือนกันมันมีอุปสรรคเหมือนกันในเรื่องความรักของคุณทั้งสองคนหรืออาจจะแปลว่าได้รู้จักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็จบกันไปนะคะคือพลังงานขึ้นคำว่าทั้งสมหวังและก็มีคนที่มันไม่ใช่ออกไปมันมีโอกาสที่จะสมหวังเหมือนกันแต่ขอให้คุณดูคนนานๆนิดนึงละกันเพราะว่ามันมีโอกาสถ้าสมมติเจอกันผ่านการทำงานหรือบางคนอาจจะเรียนมหาลัยแล้วเจอกันเรียนพิเศษแล้วเจอกันมีโอกาสที่จะเป็นคนที่แบบพัฒได้พัฒนากันต่อไปเรื่อยหรือชอบกันมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าคนที่มันไม่ใช่หรือว่ามันนานและมันไม่มีความก้าวหน้ามันไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไปไหนถึงไหนเลยอ่ะมันก็จะจบลงไปนะคะแต่ถ้าคนที่มันใช่มันมีโอกาสที่จะเข้ามาเหมือนกันเนี่ยแต่ขอหนึ่งอย่างก็คือเรามาระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามานะคะดูอาจจะถึงบอกให้ดูคนนานๆเอ่อแล้วก็รักษาศีลธรรมข้อสามด้วยนะคะในเรื่องความรักอย่าไปแย่งใครเข้ามาถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของถอยยาวถอยเกียร์ยาวเลยนะคะเพราะว่าบางทีเราผิดศีลธรรมเหล่านี้เราจะอาจจะไม่สมหวังในเรื่องความรักตลอดไปเราก็ไม่รู้ได้มันเป็นกรรมได้นะคะอย่าให้มันเกิดขึ้นละกันเราต้องอยู่เหนือดวงค่ะแล้วก็เนี่ยพลังงานมันขึ้นคำว่าถ้าคนไม่ใช่มันจะออกไปมันจะเหมือนเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้ามันไม่ใช่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะคบได้ไม่นานคุยได้ไม่นานรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอึดอัดอะไรเงี้ยมันก็จบลงไปแต่ถามว่ามันจะมีคนที่ใช่เข้ามาไหมมีค่ะมีสูงมากๆด้วยอาจารย์มองว่าคุณยังมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักอยู่นะมีโอกาสที่จะเจอคนที่มันโอเคมากกว่าเดิมก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคะเรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนและคนที่แต่งงานอาจารย์จะรวบยอดเลยนะคะเรามาระวังเรื่องความหึงหวงอืมถ้ามันมีเรื่องมือที่สามมีโอกาสจบความสัมพันธ์ทันทีอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะคะฉะนั้นก็รักษาศีลธรรมด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเหมือนมีความระแวงมีเรื่องที่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาอ่าเรามีแฟนอยู่แล้วแต่อาจจะมีคนเข้ามาหรือเข้ามาจากฝ่ายของแฟนเราหรือเปล่าแต่อันนี้เราดูโดยภาพรวมนะคะอย่าเอาไปทะเลาะกันนะคะอ่าดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าพลังงานมันแค่ขึ้นความแบบต้องระวัดระมัดระวังระแวงกันนิดนึงแต่ถ้าคนไม่ใช่อ่ะมันจะจบลงไปมันอาจจะมีการปล่อยมือจากใครสักคนนึงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปล่อยมือจากคู่ของเราถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องในฉันชู้สาวหรือว่าจริงๆมือที่สามมันเป็นได้เหมือนกันว่ามีคนไม่เห็นด้วยในการที่คุณทั้งสองคนคบกันปฏิเสธไม่ได้บางทีบางครั้งดู หลายๆอย่างมันไม่โอเคอะไรเงี้ยหรือว่าระยะทางนะบางคนอยู่ไกลกันมากเกินไปรู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนถ้ามันมีอุปสรรคเข้ามามันจะจบลงแต่ถ้าบางคนผ่านมันไปได้นะความรักจะยิ่งมั่นคง และเผลอๆจะแต่งงานมั่นหมายด้วยซ้ำไปสำหรับคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้างจริงๆคนที่แต่งงานกันช่วงนี้คุณต้องถนอมน้ำใจกันให้มากคุณทั้งสองคนนะบางทีบางครั้งมีทะเลาะกันน้อยใจกันเยอะแต่ก็ไปจากกันไม่ได้ยังเป็นความรักที่ต้องไปต่อกันนะคะบางท่านอาจจะแบบมีแบบพันธะผูกพันกันอยู่ไปไปไปไหนไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีบุตรมีลูกแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ยังไปไม่ได้นะคะแล้วก็ทะเลาะกันให้ตายไงก็ต้องทนกันอยู่บางคนต้องเรียกว่าทนแต่อย่างที่บอกคือถ้าสมมติว่าคุณรู้จักกันให้อภัยกันมันก็กลายเป็นว่าคุณทั้งสองคนยังไปต่อกันได้ดีมากๆนะคะคือมันอาจจะมีสองมุมเพราะอันนี้ทำนายโดยภาพรวมมันมันเป็นลักษณะถ้าสมมติว่าคุณทั้งสองคนน่ะรักกันมากๆมันอาจจะแปลว่าพยายามที่จะต่อสู้อุปสรรคไปด้วยกันมีอะไรให้คำปรึกษากันรู้จักกันให้อภัยกันแล้วก็เออเหมือนเป็นเหมือนคู่ชีวิตนะคะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนในเวลาเดียวกันเป็นสามีภรรยาในเวลาเดียวกันเพราะพลังงานช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณทะเลาะกันให้ตายยังไงก็เหมือนจากกันไม่ได้อะมันต้องอยู่กันต่อไปนะคะด้วยประการอะไรก็ตามแต่ยังรักกันอยู่ผูกพันกันอยู่และอื่นๆหลายๆประการนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็ไม่อยากให้ใครเลิกกันค่ะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมันไปกันไม่ได้จริงๆก็ต้องตัดสินใจกันนะคะอยู่ที่ตัวคุณทั้งสองคนนะ เรามาดูในเรื่องสุขภาพ สุขภาพเรามาระวังนะคะในเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องเลือดหัวใจนะคะแล้วก็บางทีหายใจติดขัดเรามาระวังตรงจุดนี้นิดนึงแล้วก็สายตานะคะอืมบางทีสายตาเปลี่ยนตาแห้งตากุ้งยิงหรือน้ำในหูไม่เท่ากันได้ด้วย แล้วก็เรื่องอารมณ์เรามาระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นการเหมือนปวดคอบ่าไหล่ทำงานหนักบางทีพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะมันทำให้อารมณ์เราสวิงได้เพราะว่าบางทีระดับฮอร์โมนเราเปลี่ยนอะไรพวกนี้เราเหมือนนอนไม่ตรงเวลาหรือว่าเวลานอนเราน้อยหรือทำงานหนักเกินไปโหมนางโหมงานหนักเกินไปจะทำให้ป่วยได้ง่ายมากนะคะถึงขั้นแบบบางทีแอดมิดได้ระวังนะอันนี้เป็นคำเตือนเฉยๆนะเราอย่าไปตามดวงนะคะแล้วก็จะไปไหนมาไหนก็อยู่บนความไม่ประมาทด้วยนะคะขอพูดถึงเรื่องการทำบุญเลยนะคะ แนะนำนะคะว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเลือดเลยนะคะถ้าบริจาคเลือดได้บริจาค นะคะแต่ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำบุญกับพวกวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าคนยากไร้ที่เป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงต่างๆไปทำบุญซะนะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณหรือน้องหมาน้องแมวที่พิการหรือว่าต้องการการรักษาต่างๆนะแล้วก็จริงๆที่อาจารย์พูดเพราะว่าอาจารย์กลัวมันอาจจะแบบมีอุบัติเหตุเล็กๆนะคะแต่ถ้าเราทำตามที่อาจารย์บอกอะอย่างเช่นบริจาคเลือดหรือว่าบ่อพระบาทน้ำพุนะคะก็มันจะเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือมันทุเลาลงทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จก็กรวดน้ำจะยิ่งดีต่อตัวคุณสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยจะยิ่งดีบทสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วบททั่วไปเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะแล้วก็การนั่งสมาธิสักหนึ่งนาทีถึงห้านาทีแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะยิ่งดีต่อตัวคุณมันจะทำให้คุณเกิดสติอะค่ะอืมแล้วก็เอ่อ เอ่อแต่จริงๆอ่ะการทำบุญที่อาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมุมมุมแบบสว่างพ่อแม่ดีมากๆหรือว่ามุม dark ที่เราเห็นตามข่าวที่อาจารย์ก็อ่ะฟังแล้วก็สะเทือนใจพ่อแม่ทำร้ายลูกอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวแต่ถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดีบางครั้งอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายพ่อแม่บุญธรรมใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูให้มากที่สุดเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่ายิ่งกตัญญูเท่ากับความเจริญเป็นเรื่องจริงยิ่งให้เรายิ่งได้มากๆนะคะแต่อย่างที่บอกก็คือมีสองมุมจริงๆนะขอให้คุณทำเท่าที่ไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของของตนนะถัดไปทำบุญตามที่อาจารย์บอกนอกจากแบบทำบุญกับพระในบ้านแล้วทำบุญตามที่อาจารย์บอกได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างถ้าเป็นไปได้ก็คือบริจาคพวกเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วบางคนบอกโอ้ทั้งปีฉันฉันปีปีปีหกสี่ฉันใช้เสื้อผ้ารู้สึกสิ้นเปลืองมากอ่าไม่รู้จะไปทำอะไรไปบริจาคซะนะคะอ่าเราจะได้แบบยิ่งมีบุญกุศลที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์อ่ะบุญกุศลของคุณจะยิ่งเพิ่มพูนบารมีของคุณจะยิ่งเพิ่มพูนและความสุขจะเข้ามาเราการที่เรามีพลังงานด้านบวกมันเหมือนเป็น law of attraction มันจะดึงดูดสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราด้วยมันเริ่มจากตัวเราถ้าเรามีแต่พลังงานด้านลบคิดแต่เรื่องไม่ดีมันก็จะดึงอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาไวฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราการกำหนดดวงชะตาอย่างที่อาจารย์บอกมากๆนะคะจุดหัวใจสำคัญที่สุดคือมีสติค่ะนะแล้วก็อาจารย์ขอให้ปีปีหกห้านี้ของคุณสองห้าหกห้าเนี้ยคุณเองและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็จงมีสติในทุกๆย่างก้าวถ้าบางท่านไม่สะดวกในการนั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้นะคะพลังงานของราศีกุมมีสมาธิมากๆนะแล้วสิ่งดีๆจะมาเกิดกับคุณเยอะมากๆจริงๆนะก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ